ศไทย พี่นิรันดร์กองแก้ว สมาคมกีฬาจังหวัดระยอง ปีนี้นะครับที่ SPRC สนับสนุนเราเนี่ย เราได้ผลิตนักกีฬาเยาวชนทีมชาติมาแล้วนะครับถึง สี่ คนได้อาชีพเพื่ออนาคตต่อไป
รีไฟนิ่ง จำกัด มหาชน รู้สึกยินดีและภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและพัฒนาเยาวชนในจังหวัดระยอง
ใจรวมถึงทำให้เกิดมิติใหม่ของการกีฬาในของบ้านเรา ก็ต้องเรียนว่าวันนี้มินตันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะส่งเสริมให้เด็กบ้านเราเนี่ยได้มีทักษะในด้านกีฬา ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนะครับ กีฬาก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่จะสามารถสร้างชื่อเสียง สร้างอาชีพ เพื่อจะดูแลครอบครัวแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดระยองรวมถึงประเทศของเรา ผมขอเปิดการแข่งขันบาสเกตบอลเยาวชน SPRC สามคูณสาม บาสเกตบอล สองพันยี่สิบสี่ ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านรองกิติเกียรติมนตรีด้วยที่มาจากท่องเที่ยวและกีฬาพี่แหม่มจาก มาทุกคนเลยค่ะ น้องๆนักกีฬาทุก
ทุกคนนะครับว่าที่แชมป์สนามนี้ทุกคนเรียนเชิญครับ